เอาดิห้าบาทกูก็เอา เออ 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 เป็นยังไง ปาฏิหาริย์ไหมล่ะเฮ้ย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามผมอยู่ผมขอบคุณมากๆนะ ใครที่เพิ่งมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Horus Eye นะ ทุน สามร้อย บาทมาผมจะใจถึงอีกคลิปนะ คลิปที่แล้วนะ โอ้โห เบ็ดสิบบาท แตกพันสี่มามาดูเกมนี้ ผมก็จะไปกันเลย มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เกมนี้นี่ก็ผมก็เห็นคนอื่นเขาเล่นกันมันก็ดุเดือดดูเดือดไหนเราลองมาเล่นบ้างสิ โอ้โห เริ่มเสียวแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> มันไม่บวกมาสักนิดเลย สองร้อยสามสิบบาท ตายกู เออ โบนัส โอ้โห ถ้าโบนัสอีกอันเดียวก็จบแล้วนะ เออ มา อือหือ บวกมาแค่ห้าบาท ตาย ตาย เฮ้ย โบนัส เออ มา เฮ้ย โบนัสมาสองอันอีกแล้ว เฮ้ย เพื่อนๆ เฮ้ย มีโอกาสนะ เฮ้ย มีโอกาสนะ สามร้อยบาทของเรานะ เล่นกันแบบใจถึงอีกแล้วนะ เสียว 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 มาดิ เอ้ย แจ็คพอตแตกดิ เอ้ย เห็นคนอื่นเขาเกมนี้แจ็คพอตแตกกันเราก็เอาบ้างดี ไม่มีเลย อ่ะ ไปกันต่อนะ ตาย ร้อยเจ็ดสิบบาทลงมาหวบหวบ เอาละ เราจะขึ้นหวบหวบไหม เออ มา โบนัส โบนัสลงมาสองอันอีกแล้วอ่ะ เอ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย ทำไมไม่ลงมาสามอันล่ะ เฮ้ย มาหนึ่งร้อยบาทสุดท้าย โอ้ ตายผม เออ สี่สิบบาทยังเหลือรอด เหลือรอดให้หมุนต่อนะ เอาละโบนัส โบนัสผมก็จะ โอ้โห ตาย พิจารณาแป๊บ เอาไปกันต่อสิ รออะไร เอา ลุยลุยลุย เอาละ สิบครั้งสุดท้ายนะครับผม โอ้โห โบนัสอีกสองอัน โบนัสอีกสองอันน่ะ มัน มันทำไมไม่ลงมาสามอันวะ เฮ้ย เอาดิ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทก็เอา เออ วาย วายมาสวยๆเลย หกสิบห้าบาท ต่อสิครับ เดี๋ยวผมลดเบ็ดให้เหลือห้าบาท โอเค เราให้เหลือร้อยยี่สิบพอดีนะ โอ้โห ลงมาสองอันอีกแล้ว ไปกันที่สิบบาทต่อ มาดิไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว ใจถึงพึ่งได้นะ ไปเลย เอาดี มาดี เออ สิบบาท สามร้อยก็เบ็ดสิบบาทได้นะ เฮ้ย สองครั้งสุดท้ายตายกู เอาดิ ตายไหม ตายไหม ครั้งสุดท้ายนะ ขอโบนัสหน่อยนะ นั่งหมดความหวังนั่งน้ำตาลิน เอาดิห้าบาทกูก็เอา เออ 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 เป็นยังไง ปาฏิหาริย์ไหมล่ะ เฮ้ย เป็นไง ไม่เคยท้อ ไม่เคยท้อ สามร้อยบาทกูก็เอา เอาดิ โบนัสอีกดิ เอ้ย ได้ Horus Eye มา คิว เอ้ย เอ้ย มันยังไงเนี่ย เกรสสปินไปดิหนึ่งร้อยบาท บวกมาแล้ว มาสามร้อยบาท ขอกำไรคืนหน่อยมา ขอบวกสักร้อยมา อือหือเอ้ย ใจย่อย ใจย่อย ช็อตปาฏิหาริย์แล้วไง วายมาสองอัน มาขอ Horus Eye อีกมา โคตรเกร็งอ่ะ เป็นการเล่นสล็อตที่เกร็งสุดเลยตั้งแต่เล่นมา เฮ้ย เหลือสามอันเองเหรอ โอ้เร็วจัง เออ Horus Eye มา ตัว J โอ้โห เปลี่ยนไปนิดเดียวเอง ยังไง โอ้โห นิ่งเลย Horus Eye มาอีกแล้วนะ ไม่แน่นะ เราอาจจะได้ mega win ก็ได้ ไม่แน่นะ เราอาจจะได้ mega win ก็ได้ โอ้โห เพื่อน เต็ม mega win ไหมล่ะ ห้าร้อย กำไรแล้วเว้ย bet สามร้อยก็ bet สิบบาทได้นะ มันเป็นยังไงล่ะ โอ้ยโคตร ช่วงนี้ผมเล่นเดือดหน่อยนะ คือได้ก็ได้เสียก็เสียนะ แต่มัน เฮ้ย มันได้จริงนะ เฮ้ย สามร้อยเป็นสิบบาทเนี่ย มันก็เอาเรื่องอยู่ กำไรสองร้อยผมถอนได้แล้วนะ ผมก็เคยบอกเพื่อนๆทุกคลิปนะว่ากำไรหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ย คือเราถอนได้ทุกเมื่อที่เราอยากถอนนะ เมื่อมันได้หนึ่งบาทขึ้นไปแล้วอ่ะ เออ เฮ้ย ไม่ใช่หนึ่งบาทดิ พูดผิดก่อนไป ถ้ามันได้หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปแล้วอ่ะ เราก็ถอนได้แล้วอะเออ นี่เป็นไง กำไรบวกมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเพื่อนๆเราอยู่กัน กำไรผมสามร้อยสามสิบบาทนะ เออ ไม่ธรรมดา ก็คลิปนี้นะ พอแค่นี้ขอตัวไปถอนก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Congratulations, it's a celebration. Party All day, I know you've been waiting. Congratulations, it's a celebration. I just wanna tell you that I think that you're amazing.